โอเค สวัสดีครับโอ๊ตครับเราอยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรี เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100% เท่านั้น หายากแต่หาได้ Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อ 213 แรงม้า คันนี้เป็นไบเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ตัวเดียวกับที่อยู่บน Ford Everest ตัวท็อปเท่านั้น Ford Raptor ดีเซลเท่านั้น คันนี้ผมบอกเลยนะ ของแต่งท่วมๆเดี๋ยวเช็คเสียงก่อน ขออนุญาตเช็คเสียงก่อนเหมือนเดิม โคตรหล่อเลยว่ะ โอเค เสียงดังชัดเจนดี โอเค เสียงดังชัดเจน ทะเบียน 5455 ผมแจ้งย้ายให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเป็นทะเบียนชลบุรีนะครับ รถสีดำสวยๆเลย เดี๋ยวพาวนดูก่อนหนึ่งรอบ โอ้ยไม่ได้ ไม่วนละ ทีมงานผมขาเจ็บ เดี๋ยวพาดูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยว่าคันนี้ให้อะไรบ้าง แต่บอกเลยนะ คันนี้นะ ให้มีล้อแม็กฟูเอลขอบ 20 ยางดอกหนาๆสวยๆ พร้อมลุย ตรงรุ่นตรงปกสำหรับตัวขับ 4 Ford น่าใช้เพราะอะไร รถใหม่ 1,700,000 กว่าบาท ตอนนี้เหลือปัจจุบันเพียง 839,000 บาท หายไป 800,000 ผมให้อะไรกับรถ Ford Everest 2.0 Titanium Plus ขับ 4 ตัวท็อปที่สุดของคันนี้ให้อะไรบ้าง รอดูกัน อย่าลืมนะ คันนี้ 213 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด มีประวัติการผ่อนดี ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนสินเชื่อเกิน 1 ปี ฟรีดาวน์ได้เลย ค่าจัดค่าโอนจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ค่าจัดค่าโอนฟรี ซื้อเงินสด 839,000 บาท มัดจำ 30,000 รถส่งถึงหน้าบ้าน ไม่สวยเหมือนอย่างในไลฟ์เหมือนอย่างในรีวิว ไม่ต้องรับรถ บริการฉุกเฉิน1ปี24ชั่วโมงทั่วประเทศยางเสียรถเสียยางแตกแบตหมด มีเจ้าหน้าที่ call center ดูแลให้เรียบร้อย ฟรี warranty ซ่อมศูนย์1ปีหรือ 10,000 กิโลที่ฟอร์ดใกล้บ้านท่าน ประกันภัยประเภท1 ปีผมซื้อให้ไม่ได้เอาไปรวมในยอดจัดไม่ได้เอาไปบวกดอกเบี้ยคันนี้นะเท่าไหร่โอ๊ตอาร์ตจ่ายค่าประกันให้ เติมน้ำมันให้เต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อยครับ สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทางท่านบอกวันรับรถของท่านมาได้เลยว่าท่านอยากจะรับรถวันไหนกี่โมงรถสไลด์ของผมไปจอดหน้าบ้านท่านก่อนถึงฤกษ์แน่นอน 100% สนใจอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับโทรหาโอ๊ต 094-999-1941 094-999-1941 และที่สำคัญครับโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรีเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยที่มีใบรับประกันตัวถังและเลขไมล์แบบนี้ออกให้หากตรวจสอบพบเจอว่ารถของท่านมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลา 100,000 บาท 213 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ไบเทอร์โบตัวท็อปสุด รถใหม่ 1,700,000 กว่าบาท ปัจจุบันเหลือ 839,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 กว่าบาท ไม่ต้องใช้จ่าย ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลยซื้อจากไฟแนนซ์มัดจำ 2,000 ซื้อเงินสดมัดจำ 30,000 รถส่งถึงหน้าบ้าน เริ่ม สวยสวยเลยนะครับ คันนี้กระจังหน้าเปลี่ยนมาเป็นสไตล์ฟอร์ดมัสแตงนะครับ มัสแตงโลโก้ม้าเงาเงาสวยๆนะครับ ไฟเป็น LED Daylight สวยงามให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์มีครบตามสไตล์ฟอร์ด บนสายบ้าง ดูโอ้โหอย่างนี้ โอ้โห ดูด้านข้าง ดูด้านข้าง โคตรหล่อ ด้านข้างบอกเลยว่าหล่อ อ้าว คันนี้นะ รถเพิ่งเข้า ผมยังไม่ได้เก็บงานพ่นกันสนิมช่วงล่าง ล้อแม็ก เป็นล้อแม็กฟูเอลขอบ 20 สีดำ ยางโตโยไทยดอกหนาหนา ตามสไตล์ขาลุย มีโป่งยก เพราะว่าเวลาแม็กมันใหญ่ มันต้องมีโป่งเพื่อให้ตรวจได้ตรวจผ่านนะครับ ก็มีโป่งระบบสีด้านข้างเนี่ย แก้มซ้ายไม่มีริ้วรอย ประตูหน้าซ้ายไม่มีริ้วรอย ประตูหลังซ้ายไม่มีริ้วรอย สะโพกหลังซ้ายไม่มีริ้วรอย คันนี้เขาติดโป่ง เขาก็เลยติดที่ครอบโครเมียมให้มันเป็นสีดำด้านมาด้วยนะครับ ตามสไตล์ ประตูเป็นประตูแบบ keyless go ซ้ายขวา โอ้โห สวยว่ะแผงข้างนะครับ สีน้ำเงินเข้มๆสีแล้วก็สีเทา high gloss ตัวนี้ตัวท็อปสุด เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ หลังคาซันรูฟ นี่หลังคาซันรูฟ Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปสุดนะครับนี่ สัญลักษณ์ตัวท็อปสุดเป็นปุ่มกดแบบนี้สบายใจได้แน่นอนนะครับขับ2ขับ4แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูภายในกันภายในสวยๆรถเข้าศูนย์ทุกระยะวิ่ง 190,000 กิโลเข้าศูนย์ตลอดออปชั่นดีๆแบบนี้ไม่ต้องพลาดแล้วอย่าพลาดแล้ว Ford มาเร็วไปเร็วคันที่แล้วสีขาวขับ2คันนั้นไม่ใช่เครื่อง213แรงม้าด้วยนะนี่213แรงม้าจะเขียนว่า bi-turbo แบบนี้นะครับ ตัวท็อปที่สุดแล้ว แม็กสวยยางสวยดิสเบรก4ล้อเบาะหลังเป็นสีดำ สวยเป๊ะนะครับ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะ หลังคา panoramic glass roof หลังคาแก้วเต็มบานเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เบาะ แถวสองก็ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนเดินหน้าด้วย นี่ เบาะแถว3พับปรับไฟฟ้าเดี๋ยวผมพาไปชมคือออปชั่นของ Ford Everest เนี่ยผมบอกเลยนะเขาดีมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนดีระบบช่วงล่างดีเกียร์อัตโนมัติ10 สปีดเครื่องยนต์213แรงม้าไม่มีรถรุ่นไหนในประเทศนะที่เพียงแค่ 2,000 ซีซีเทอร์โบแล้วให้แรงม้าถึง213แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ10 สปีดฝาท้ายดูรอบหลังไล่ไปเรื่อยๆนี่ ไฟหรี่มีให้เรียบร้อยไทเทเนียม คือตัวท็อป ขับ4คือตัวท็อปสุดนะครับคันนี้สีดำเงาเงาเหลือขัดเคลือบสีสปาภายใน สวยแจ่มแน่นอนคันนี้ผมยังไม่ได้ทำไงแต่ลูกค้าพร้อมซื้อผมทำให้เดี๋ยวผมรัดคิวทำให้เรียบเลยไม่มีปัญหานะครับไปส่ง ฝาท้ายไฟฟ้าถูกติดตั้งมาจากโรงงานเพราะเป็นตัว Titanium Plus ขับ4เบาะแถว3เอเวอเรสต์โอ้โหดูอันนี้มีทั้งพรมใหญ่ๆแบบนี้นะครับพรมพลาสติกแบบนี้มีให้ครบนะครับเอเวอเรสต์อย่างที่บอก Ford Everest น่าจะเป็นรถ PPV รุ่นเดียวในประเทศไทยที่เป็นเบาะหลังปรับไฟฟ้านี่ แบบนี้เลย กดทีเดียว กดทีเดียวขึ้น กดทีเดียวลง ออปชั่นนี้ถ้าจะมีต้องมีอยู่ในแลนด์ครูเซอร์ปาโดแลนด์ครูเซอร์ พวกปาโดนะครับหรือว่าแลนด์ครูเซอร์ซิกนัทอะไรแบบแพงๆเลยนะแต่อันนี้ฟอร์ดมีละหัวนงหัวน็อต ไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับพร้อมซื้อเดี๋ยวผมรีวิวผมจัดให้ก่อนเลยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบทั้งหมดทุกอย่างอยู่แล้ว3 เม็ดครบชัดเจนคือรถของผมรับประกันตัวถังและเลขไมล์อยู่แล้ว ถ้าตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้านให้อยู่แล้ว 100,000 บาทนะครับผมเจ้าของโชว์รูมขายเองท่านสบายใจได้ว่าท่านซื้อรถสวยแน่นอน 100% นะครับอ่ะค่อยๆเดินดูกันต่อไปช้าๆวันนี้ทีมงานผมขาไม่ดี สะโพกขวาสวยไม่มีริ้วรอย ประตูหลังขวาสวยไม่มีริ้วรอย ประตูหน้าขวาสวยไม่มีริ้วรอยแก้มหน้าขวาสวยไม่มีริ้วรอยคันนี้เหลือแค่ขัดเคลือบ รับประกันว่าเงาวับหลังคาแข็งแรง สายลุยสายคุยคันนี้ตอบทุกโจทย์ ตัวท็อปขับ4หลังคาสลูป213แรงม้าเครื่องตัวเดียวกับ Ford Raptor ดีเซลเกียร์อัตโนมัติ10 สปีดสบายใจ 109,000 กิโลเมตรในราคาเพียง 839,000 บาทฟรีทุกอย่างค่าจัดค่าโอน ประกันจัดส่งน้ำมันเต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถฟรีนะครับอ้าวไปดูด้านหน้ากันต่อ สวยนะดูภายในสวยๆเลย ภายในสวยๆดูหน้าจอสวยๆนะครับระบบ Adaptive Cruise Control มีครบให้เรียบร้อย Ford ไม่ต้องกลัวฟังก์ชันเขาแน่นๆอยู่แล้วนะครับดู แอร์เย็นเจี๊ยบ นี่เอาก่อนผิดนี่อาม่านมาเต็มบานมาเต็มบานลืมเปิดหน้าเต็มบานก่อนอันนี้ คือใหญ่จริงๆ นี่ม่านสุดแล้วนะครับเปิดม่านกระจกได้สุดเบาะไฟฟ้าคู่หน้า Adaptive Cruise Control Option คือณปี 2018 เนี่ย Ford Everest รุ่นนี้คือตัวที่แพงที่สุดละไม่ต้องถามแล้วพี่ท็อปไม่ท็อป 2.0 Bi-Turbo Titanium Plus ขับ 4 213 แรงม้าแรงด้วยประหยัดด้วยออปชั่นดีด้วยที่สำคัญราคาคุ้มค่ามากๆนะครับคุ้มค่ากับราคาสุดๆเบาะแถว 2 เบาะหนังแท้จากโรงงาน ดับได้ขาวสวยๆเนียนๆเลยคันนี้ นี่ก็มีครบนะครับผ้าหลัง ผ้าพรมรองต่างๆผ้าหลังคาเป็นสีดำสวยๆนะครับ คันนี้ฟิล์มดี ฟิล์มเทคนิคฟิล์มเซรามิกโปรผมไว้อย่างนี้นะมันเป็นฟิล์มเซรามิกอยู่แล้วนะผมไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าผมเปลี่ยนมาไม่ดีเท่าที่เขาให้มาแน่นอนเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่า213แรงม้าไบเทอร์โบห้องเครื่องจะสวยงามไหมสำหรับรถคันนี้สภาพภายในจะเป็นยังไงปะ อ่ะ โอ้โหมีโช้คมาให้เรียบร้อยโอ้ยนี่โช้คเครื่องเงียบมากว่ะ รถเข้าศูนย์ตลอด ฝาน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีขยับ แก้มขวาไม่มีแกะไม่มีขยับรถสวยทุกชิ้นนะครับการันตี 100% ไปช้าๆไม่ต้องรีบ หัวแก้มซ้ายไม่มีแกะไม่มีขยับฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีขยับ คันนี้ เครื่องยนต์ไม่เคยแต่งไม่เคยโมไม่เคย remap standard จากโรงงานทุกอย่างเครื่องเงียบกริบเลยนะ ถ้าไปส่งแล้วผมรถไม่สวยเหมือนอย่างในไลฟ์เหมือนอย่างในรีวิวลูกค้าไม่ต้องรับรถ สบายใจนะครับผมขายเองแน่นอน 100% เราไม่ได้ขายแบบนี้เป็นคันแรกลูกค้าลองไปดูประวัติย้อนหลังของโอ๊ตอาร์ตไม่ว่ารถคันละ2 ล้านไม่ว่ารถคันละ500,000ไม่ว่ารถคันละ160,000 670,000เราขายแบบที่ลูกค้าไม่ต้องมาดูรถที่เต็นท์เห็นวันรับรถวันคือวันที่ วันรับรถคือวันที่เห็นรถวันแรก ท่านสบายใจท่านได้รถสวยไม่ผิดหวังแน่นอนไปดูข้างในกันดีกว่าทีมงานขึ้นไหวปะ
ระบบไฮบริดมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่โดนค่าชาร์จเป็น2เท่าแน่นอนและที่สำคัญครับคันนี้ เขาให้มาแน่นอนเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่า213แรงม้าไบเทอร์โบ
ขออนุญาตปิด
สวยงามไหมสำหรับรถ
หลังคาสลูปก่อนนี่ หลังคาสลูปเป็นแบบนี้หลังคาสลูป พอปิดหลังคาสลูปเสร็จแล้วก็ต้องปิดม่านครับ ไทเทเนียมพัดขับ4
ขออนุญาตปิด หลังคาสลูปก่อนนี่ หลังคาสลูปเป็นแบบนี้
นะครับเนียนกริปผมบอกเลยว่าคันนี้เนียนกริปโอ้ยขอโทษทีไม่ได้วิ่ง 109,000 กิโลผมจำผิดคันนี้วิ่งเพียง 103,662 กิโล
ผมบอกเลยว่าคันนี้เนียนกริบโอ้ยขอโทษที
ภายในสวยนะระบบขับเคลื่อน4ล้อตามสไตล์ฟอร์ดมีให้เรียบร้อยเกียร์อัตโนมัติ10 สปีดนะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส ท่านเลื่อนได้เลยว่าท่านจะเอาอุณหภูมิขนาดไหน นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบพวงมาลัยของฟอร์ดเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านิ่มนวลชวนฝันสุดๆนะครับ รถ 103,000 นะครับ ทะเบียนเชียงใหม่นะครับฟรีดาว จัดไฟแนนซ์ KK เกียรตินาคินฟรีดาวน์ถ้าท่านฟรีดาวน์จะผ่อนตกเดือนอยู่ประมาณ 14,159 บาท ยังไม่รวมประกันชีวิตผู้เช่าซื้อนะครับ Ford Everest 2.0 Titanium Plus ขับ 4 ถ้า 2.0 มันจะมาพร้อมกับไบเทอร์โบ ไบเทอร์โบจะเป็น 218 แรงม้า คันนี้อย่างที่ผมบอกครับ คันนี้คือตัวที่แพงที่สุดของ Ford Everest ตอนออกป้ายแดง รถใหม่ประมาณ 1,800,000 บาท ภายในสวยหน้าจอทัชสกรีนสวยเรียบร้อย เอ้า ลง อย่างที่ผมบอกครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าท่านซื้อรถคุณภาพ ถ้าท่านซื้อรถสวย ถ้าท่านไม่ได้ดูแต่แค่ราคาถูก ถ้าท่านอยากได้ของดีโอ๊ตอาร์ตมีคำตอบให้คุณอยู่แล้วนะครับใครสนใจคันนี้ย้อนดูไปตั้งแต่ต้นจนจบอีกรอบหนึ่งท่านจะรู้ว่ารถสวยเป็นยังไงมาตรฐานของเราเป็นยังไงที่สำคัญครับถ้ารถไปส่งในวันที่ท่านรับรถแล้วไม่สวยเหมือนอย่างในไลฟ์เหมือนอย่างในรีวิวลูกค้าปฏิเสธการรับรถได้เลยนะครับเพราะโอ๊ตอาร์ตการันตีขายแต่รถสวยอยู่แล้วขออนุญาตฝากเบอร์สุดท้ายครับ 094-999-1941 094-999-1941 เบอร์โอ๊ตเองสนใจอยากเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้โทรหาโอ๊ตแล้วท่านจะไม่ผิดหวังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ